เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเองเนาะผมเป็นใครเรียกผมว่าโอ๊ตนะครับ วันนี้นะครับจะมาเล่นเกม Roblox นะครับใน map ใหม่เนาะ ก็ไม่เชิงว่าใหม่หรอกก็ หลายปีแล้วแหละ สร้างมาหลายปีแล้วนะครับแบบนี้มีชื่อว่า Five Night at May โอเคนะ อ่ะเราไปดู How to play กันก่อนเลย K W ประตูหน้า D ซ้ายประตูซ้าย เอ้ย ประตูขวา A ประตูซ้ายนะครับ S เพื่อเปิดปิดกล้อง E เพื่อเป็นการช็อตไฟฟ้า อ่ะ ตัวแรก Analog เขาจะมาจากทางเดินด้านซ้ายหรือขวา ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงเพลงทางด้านไหนให้ปิดทางนั้น โอเค อันต่อไป เอ่อ Aesthetic เอ่อเขาจะมาจากทางเดิน ซ้ายหรือขวา ถ้าเกิดว่า เขาพูดว่า watch out ให้ทำการปิดประตู แต่ถ้าเกิดว่าเขาพูดว่าเซอร์ไพรส์ให้ทำการปิดทั้งสองประตู โอเค อันต่อไปบาร์อันนี้ เขาจะ random สุ่มออกมาหลังจากที่คุณปิด กล้องไป ถ้าเกิดว่าเจอเขาให้ เปิดกล้องอีกที บล็อก เธอจะมา เธอจะอยู่ที่ห้องของเธอจะหลับอยู่ และจะค่อยๆตื่นแบบช้าๆ ถ้าเกิดว่าไม่เจอเธออยู่ในห้องให้ทำการปิดประตู ขวาทันที โอเค อันนี้เฟล็ก เฟล็กจะ ออกมาแบบสุ่ม ถ้าเกิดว่าแบบ สุ่มออกมาแบบสุ่ม ถ้าเกิดว่าเราปิดกล้อง ถ้าเกิดว่าเจอเขาให้ทำการ กดที่ตัวเขา จน นะครับ ให้ให้กดที่ตัวเขา โอเค เม เธอจะมาจากทางเดินด้านหน้า ถ้าเกิดว่าเจอเธออยู่ใกล้ประตูเกินไปก็ให้ปิด คาว เขาจะ random สุ่มมา กินพลังงานของคุณ ถ้าเกิดว่าเจอเขาให้ทำการ ช็อตไฟฟ้านะครับ โอเค แพน ถ้าเกิดว่าเจอเขา อยู่ในกล้องก็คือเขาจะ random สุ่มมาเนาะ ถ้าเกิดว่าเจอเขาอยู่ในกล้องให้คำพิมพ์ พิมพ์คำว่าแพนลงบนคีย์บอร์ดของคุณ โอเค อันนี้เซต เซตเขาจะมาจาก คือเขา โอเค โอเค ผมผมแปลได้แล้ว ก็คือความสามารถแบบคาวเลยนะครับ ตัวสุดท้ายซันนี่ เธอจะ random สุ่มมาเพื่อบล็อก หน้าจอ หน้าจอมอนิเตอร์ของคุณ แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้ โอเค สิบตัวนี้จำไว้ และเราไปดูเกมกันเลย จริงๆเกมนี้ผมเคยเล่นแล้วนะครับ แต่ว่า เล่นในแค่คืนเดียว จะมาครั้งนี้จะมา ดูแบบ
Welcome back.
โอเครู้แล้วจ้า ดูคำไหน ถ้าเกิดว่าผมพูดมั่วอะไรไปเนี่ยก็ ก็คือเข้าใจด้วยเนาะว่า ตัว อนาล็อกเนี่ย เพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ เพลงมาติดลิขสิทธิ์เนาะเพลงที่เขาเอามาใช้อ่ะ <laughs> กลัวผมกลัวว่าช่องผมติดเหลือง โอ้บล็อกมาแล้ว
Watch out! I'm coming for you. <laughs>
กระตุกสอง เฟกเฟก เครือไป เออ เออ เออดิ้ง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 เออ เพลงมันมาอีกแล้วอาล็อกมันมาแล้ว โอ้ เพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมช่องฉันจะติดลิขสิทธิ์ไหม เออรีบไปเร็วๆฉันกลัว กลัวช่องติดเหลือง <laughs> กลัวติดเหลืองไม่ใช่อะไรหรอก หลอกจะมาแล้ว ลองไว้ลองไว้ ภาวนาอย่า ขอให้ เฟก ภาวนาขอให้อล็อก อนาล็อกอย่ามาเร็ว บล็อกนางจะมาแล้ว เอออนาล็อกมันมาอีกแล้ว อนาล็อกมันมาอีกแล้วทำไมมันมาบ่อยจังเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Watch out! I'm coming for you. <laughs>
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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  เนี่ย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  ไปสักที อนาล็อกนี่แบบสลัดไม่ปล่อยเลยเนาะ ว่าไหมทุกคน คือแบบเอะอะเอะอะอะไรก็จะเปิดเพลงให้ได้ ตอนแรกที่ผมมาเล่นนี่คือแบบเปิดเปิดบ่อยมากอะเปิดทั้งคืนเลยครับ โอ้ ซันนี่ อันนี้ตีเท่าไหร่แล้วเนี่ย น่าจะตีสามนะผมว่า ซันนี่แกมาอีกแล้วเหรอ ต้องมาบ่อยมากเลย ตีสามแบตปาไปแล้วครับสามสิบห้าเอ้ย ห้าสาม ตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรมาเลย เพราะวันนี้ซันนี่ นางก็ไม่ได้ปิดอะไรเยอะมากนะครับผมก็เพิ่งเจอนางด้วยครั้งแรกเลยนะ เงี้ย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  เอ้ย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  เอ้ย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 ตีสี่แล้วตีสี่แล้วอนาล็อกมาอีกแล้วเย้ เด้อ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 เนี่ย เงี้ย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 เนอะอนาล็อกมันมาอีกแล้วอย่าทำให้ฉัน อย่าทำให้คิดเป็นติดเรื่องออกไปสักที ดีมาก ครั้งครั้งนี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรมาเลยครับ พูดจริง เฮ้ยเฟก ไม่ค่อยเจอแผนเนี่ยนะ คือแรกผมรู้ยังไงเมย์มัน ยังไงเมย์นางก็ไม่มาหรอกผมเชื่อ ยังไงนางก็ไม่มาครับ โอ้ล็อกเข้ามาแล้ว จำเอาไว้ จำเอาไว้ ไอ อาติกอะไรเนี่ย เธออยู่ทางทางขวา ภาวนาขอให้อนาล็อกมันออกสลัดออกไป ผมจะสลัดอนาล็อกออกไปให้ได้ กินออกไปทางซ้ายแล้ว ขออย่าเซอร์ไพรส์มาตอนนี้นะ อันติกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ขี่เรียบร้อยเปิดประตูไป
Watch out! I'm coming for you. <laughs>
ร้อย เอออนาล็อกมันมาอีกแล้ว เครื่องนี้มันมาทางไหน โอ้ยฉันต้องร้องเพลงเพื่อไม่ให้ช่องติดเหลือง โอเคมันมาทางขวาเย่เย่เย่ตอนนี้ตีห้าแล้วเย่ โอ้ผมตื่นเต้นมากเลยจะผ่านไหมคืนแรกแบตเหลือสิบเก้าแล้วเย่ ดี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  โอ้โอเค เรียบร้อย ไปต่อเลย จ้ะซันนี่ก็ งั้นงั้นแหละ เธอไม่ได้บังอะไรบ้าง อย่างน้อยอะดูบล็อกกับ เซตแล้วก็ขาวก็พอ บล็อกเซตขาว ส่วนที่เหลือก็ฟังเสียงเอาก็ได้นะครับแต่เมย์เนี่ยต้องดูด้วย เอาเป็นว่า yes วู้ คืนแรกผ่านไป โอเคก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับวันนี้บายวี